ตีบอลวิ่งวนก็มาไว้บัดนี้เนี่ย <laughs> เรียบร้อย เอ้ยทีมไม่มาเหรอ ฮะตา ไปคัดตัว อ๋อ มาดามขิงอ่ะมาดามขิงจบเลย แล้วไอ้ดิวล่ะดิวไม่มาเลย หยุดเวลาครับ หาบอลมาที่นี่ ที่ถ้าลูกแบบนี้ลูกมันตายกดหยุดไว้แล้วค่อยกดรันต่อนะ
โอ้นี่อย่างพี่คือมีพระพร้อมเนี่ย
จะได้ไม่ต้องไปขัดหลายรอบ
จะไปบังกล้องเขา เขาห่ม
ฮ้อนเนาะ
<laughs> พี่จะไปไหน
อุ้ยฮ้อนเป็นคือกันนี่แหละ
โอ้
ขอเขาห่มนะ
เด้ฮู้บักใหญ่
บอมันบ้านคน
กูอยากอยู่ห้องนี้ไหม
มึงจะถ่ายจั่งใด
เอออย่าไปบังอย่าไปบังเขา
เอาหลุดแล้วเฮ้ย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวโอ้ไกลแมงบ่บิด
อุ้ยรุดรีลาทำไม นี่เดียยิงไงเบื้องก็น่ะ
ซาลม
อุ้ย ลุกอึบ
ลุก ลุกลุก
นั่นน่ะ นั่นแหละเจ้า
บ่ต้องถามเรื่องว่าบอลอยู่ไหนเพราะว่าบอลอยู่ในองค์
เตรียมทหารครับ
บนเส้นครับบนเส้น
บนเส้นนะน้อง
4 วิ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้พี่กูหายใจหอบแล้ว
ซิมซิมซิม
เอาเพื่อ
มึงบ่ซิม
1-0 MK นำ
โอ้ย เหี้ยแบบเนาะ
เอาแล้วเว้ยลูกแรกมาแล้วสนุกวันนี้
ลูกสองต้องมาครับ
เดี๋ยวนะการรอนกหวีดก่อน
อุ้ยลุงเขาเสียงก็ดีเลย
เจ้าวันนี้มัน ขาอ่อนเหรอ
ตรงเลย
3 นาทีผ่าน
เขาเรียนที่ว่าอะไรวะ
ไม่
อืมไม่แก่เลย
เอาคือว่าเหรียญมันวะ
บอกเขาบีบไงแบบโอ้ย
ไม่งั้นวันเหรียญเนาะ จริงจริงจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อย่าโยนนะ
ต่อไปต่อไป
นี่ <laughs> ปิ้วอ่ะ
เอาแต่วันนี้ ยับเหนียวอย่างนี้หมด
ทำก็อ่ะเอาละ
ไก่สูแหงเขาก็ดี
เอ้า
เรียกคนหนึ่งหน่อยครับ ยีเอสบอลลงหุ่นเลย
บอลลงโหด คนกลางๆเอาบอลลงโหดเลย
หนึ่งครั้ง
เออเฮ้ย
โอ้ตาบางโหดเดี๋ยวโหด รอบดัก
ไปเลย
โหด โอ้รุดโหด ใส่โค้ง
หาบอลเลย เปลี่ยนมาอย่าง เปลี่ยนไปก็ได้ตอนนี้ แต่อันนี้ โอ้โหท้าด้วย เว้ยทรงเด็ก ปรึกษาเนี่ย
เหลือเวลา4 นาที
นี่หลานสาวพี่
บ่
เพื่อนเหงาทรงเนี่ยเอ้ย
บอลครับต่อไป
กินเลย
เอายิง
เออ เนาะพี่
อืม
ปลาแมงมืน
บัง เร็ว เอามันไม่อยู่
ไงเรา เราได้จ้ะ เดี๋ยวได้ตัง
ประตูเล่น เหนื่อยดีสกาย หอบ
เอาเอ้ยเจอตัวดิ
ขาดี ม่วงเล่น
ตัวดีเฮ้ย
เอาไว้
ระวังระวัง
น้ำเงินเล่น
เดี๋ยว
คนเดียวได้
ช้า ไอ้เหี้ยกันออกดิ
อย่ามา อย่าเวียนทางนี้ ไป พัก3 นาที โอ้โห โอ้ยังอยู่
น้ำมีอยู่วะเด็ก
ผมครับนึกว่าเรียบร้อยแล้วโอ้ยังอยู่อ่ะ พร้อมเล่น 2-0 เด็กบ้านเต็มตัวนะเตะต่อคู่นี้นะครับเจอกับไทยถาวร ออกแล้วครับ ลูกออกกลางอากาศ วงเล่น โอ้ลืมแก้ข้างตะข่ายตรงนี้ว่ะให้แก้จบตรงนี้
เยี่ยม
ยังไม่อยากดี
ยังกว่ายังกว่า
โอ้ยข้างตะข่ายเป็นรูหมดแล้วว่ะวันนี้
กายเอาบอลมา
การทำท่าเลย ยิงลูกแก้วเนี่ย
ว้าที่ออกอีก
แก่ว่ะ
ผมหวานเลย
โอ้ยใหญ่ เดี๋ยวเว้ย
คนเก่งคนยังเสียงเลย
น้ำก็ต้องเลยไปเลย
อันเนี้ยตรงเป๊ะเนี่ยรุ่นเนี่ย ลอง
ร้องครับร้องอยู่เดี๋ยวมาเดี๋ยว
บอลสำรองครับบอลสำรอง
ที่
บอลเลยเขาเนี่ย
เหลือเวลา4 นาที ขอบคุณสตาร์ครับ ประตูเล่น เวลา4 นาทีครับ
พี่ตา
เงินเล่น
การ
ไป
เอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่น
1 2ใช่ป่ะ
ตาหัวตาตาวันละ พี่ตาละ
แค่นี้หลังไม่รู้ คนละตัวดี
ยังกว่า การที่เรียกดี การ ไถ
ประสบการณ์มันแข็งนะวะ
การ
ไม่รอดสงกรานต์ไม่รอด 3-1 ตั้งให้ตรงจุดเขา เดี๋ยวเวลา1 นาที ต่อไป
มา มึงดู เฮ้ยไป
ไหลแล้วไหลแล้ว หมดแรงกันแล้วหมดแรงกันแล้ว5-1 เยี่ยม ไป